มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข 99
ผลิตภัณฑ์ไทยสู่อาเซียนแบรนด์บูเต้ไวท์บริหารงานโดยคุณนิรันดรจันทร์บุญนาค CEO ภายใต้สโลแกนความสวยสร้างได้ คว้ารางวัลในงานประกาศรางวัล Brillant Asean Product Awards 2021 รางวัลสุดยอดแนวคิดและนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานอาเซียน โดยหม่อมหลวงสุธีเทพจรุนโรจน์ประธานมอบรางวัลครั้งนี้
ประทับใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางแบรนด์บูเต้ไวท์นะครับได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติแห่งนี้ครับการตลาดของแบรนด์ของเราเนี่ยก็ จะจำหน่ายนะครับผ่านตัวแทนเท่านั้นครับโดยที่ไม่ผ่านร้านค้านะครับก็จะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ส่วนการติดต่อช่องทางก็จะมีเรื่องของทาง เขาเรียกว่า ทาง LINE และ ID ของทางตัวแทนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีแห่งการก้าวย่างอย่างมั่นคงของแบรนด์มีการ rebranding นะครับเพื่อต้อนรับ ตัวแทนหรือว่าคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมธุรกิจด้วยกันครับข้อดีแล้วก็ที่เป็นข้อเด่นและเป็นจุดแข็งของแบรนด์เราก็คือแบรนด์เราเนี่ย มีโรงงานผลิตเป็นของตนเองนะครับแล้วก็มี คลังเก็บสินค้าเนี่ยมากกว่า 1,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ขายผ่านตัวแทนเท่านั้นไม่มีการขายผ่าน ร้านส่งนะครับก็ตัวแทนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผ่านช่องทาง ID หรือ Facebook หรือ LINE ผ่านตัวแทนเท่านั้นเราจะไม่มีรับโดยตรงจากบริษัทเลยแล้วทุกคนที่มายืนอยู่ในนี้เป็นเสมือนหนึ่งองค์กรฟันเฟืองในการขับเคลื่อนแบรนด์เราทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อผ่านตัวแทนได้เลยครับหลังจาก rebranding แล้วนะครับกระแสตอบรับต้องบอกว่าเกินคาดเนื่องจากว่าตัวเราเองและแบรนด์เราเองเนี่ยยกระดับคุณภาพของสินค้าเนี่ยให้เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วสำคัญที่สุดคือในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเรามีการพัฒนาสูตรที่เป็น Signature Formula ที่เป็นสูตรเอกสิทธิ์เฉพาะของเราเองขึ้นมาโดยที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดครับแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่แล้วก็สารสกัดส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดครับต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีการเติบโตของแบรนด์เราจริงๆเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย8 ปีเพราะปีนี้เป็นปีก้าวย่างอย่างมั่นคงของพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ลูกค้าหรือว่าผู้สนใจท่านไหนอยากจะเข้าร่วมธุรกิจก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาเลยเพราะว่าเอกสิทธิ์ของเราต้องบอกก่อนว่าเราจะรับเฉพาะ1พื้นที่ต่อ1ตัวแทนเท่านั้นเราจะไม่มีการรับตัวแทนที่เยอะมากเราจำกัดจริงๆเราให้เอกสิทธิ์การขายเพื่อที่ให้ตัวแทนทุกท่านเนี่ยมีที่ยืนและมีตลาดเป็นของตัวเองนะครับ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ